ก็เหนื่อยมามากแล้ว อนาคตข้างหน้า กลับมานอนใช้ตังค์อยู่บ้านนะ เดี๋ยวลูกจะดูแลทุกอย่างเอง
แล้วบอกคุณพ่อให้ชื่นใจสิลูก น้ำตาแม่ไหลลิน แม่ไม่ได้เสียใจหรอกลูก แต่แม่คนนี้ดีใจ ดีใจที่ชีวิตของแม่ยังได้เกาะชายพระเหลืองได้อุ้มพระไตร และยังได้ยินน้ำคำที่ลูกเปล่งออกมาจากใจของลูกวันนี้ นับตั้งแต่นี้แม่เอ๋ย จะมีลูกที่ดีและกตัญญูกตเวทีไปตลอดชีวิต ลูกจะหมั่นทำงาน จะหมั่นหาเงินมาเลี้ยงดูคุณพ่อและคุณแม่ ให้แม่อยู่แต่บ้านนะแม่นะ ชื่นใจไหมแม่ ถ้าชื่นใจ วางไม่ลงลูก คางเข่าเข้าไปกราบบนตักแม่แล้วกอดแม่แน่นๆกอดชนิดที่ว่าไม่มีใครฉุดกระชากรากร่างกายของแม่ไปจากเราเลยลูก